ผมกับมันเนี่ยเราลง
ไปนะพี่โอไป
ตายแล้วตายแล้ว
ลงมาตัวนั้นลงมาที่ตมเดียว
ค่อยตีละ
มาขาดดอกก็บิดก็ไปกดแทงขาดแหลม
เฮ้ยแทงพี่แทงแต่
โอ้ยแทงเอานะผมบ่ายจนถึงแล้วเนาะ
โอ้ยบาดถึงใส่ดอก
เจ้าคือบ่บอกความ
ดูวิธีเอาเอี่ยน
เบิ้งผมย่องนะเบิ้งพี่เป็นคนแทงแต่เบิ้ง พี่แทงแต่ว่า
ว่าได้แล้วเด้อพี่น้อง
แมนแมนมากดใส่แหลมน้ำ
พี่แทงแต่
แม่จังใส่หลังเลย
ผู้ใดได้นะมึงก็เบิ้งเนี่ยผู้ใดได้อะ
ติดตัวได้
โว้ยตายมึงก็เบิ้งเนี่ยเนาะ
เสียงแดงเป็นไงเสียงแดงเป็นไงเสียงแดงเป็นไง
เดี๋ยวล็อกใส่เงาหัวนมก่อน ให้พี่เจียงมึงเนี่ยให้เราออกกล้องให้มูเนี่ยเราไม่ได้เนี่ย
ไป
เจ้าให้ผม เบิ้งเนี่ย
เบิ้งได้นะเบิ้งคัก
แต่เป็นผู้นั้นก็โตเลย
จบการสนทนาบ่
ประสบการณ์ไม่ได้ลงน้ำแล้วครับเห็นตีนไว้มัน
อ๋อใส่ขึ้นไว้ ผมเห็นแล้วอยู่ในตะแกรง มันผมแจ้งว่าถึง ปากตัวใหญ่เลยอยู่นี่
ปากโลกว่าโลกว่าแต่มึงมาพานแก่ผ่าซอยกันมึงจะคอย
พี่เจียงเนี่ยผมบอกแล้วแต่เว้น
ผมลงขึ้นมาบ้างได้ใดเนี่ย
มึงถ่ายจม
ปากแขนกำลังเมียมาหนูกำลัง
อีกนะ
โอ้ยเลิก เอาตีนยับลงอย่าล้มเลิกจนเขาว่าเสมอพื้นนะโกยร่องปากแหงจนว่า มึงก็เอาเมียมึงมุ่งหอนนั่นแหละมึงแหงเขาว่ามึงสูบปลาขายเป็นอาชีพได้
เจียงมาน้องบอกแล้วก็เลยบ่เสีย
นี่เพิ่นเนี่ยเขาอยู่นี่นะกูละหลายเพิ่นเอามา
เจียง
มันน้อยตัวได้เงานั่น
น้องบอกก็เลยบ่เสียเจ้าน่ะโอ้บ่แก้ผ่านเลย